ดาวแสนหนึ่งผ่อนเท่าไหร่คะพี่
โอ้ยรถคันนี้ไม่ถึงแสนเลย
ฮะอะไรนะไม่ถึงแสนเลยเหรอเนี่ย
สวัสดี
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 ครับ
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 สาม จี พี Bike ครับ
บาส จี พี Bike ครับ
เบส จี พี Bike ครับ
เมื่อกี้นะเห็นน้องสาวคนหนึ่งนะมาบอกว่าอยากจะดาวแสนหนึ่งนะ
แต่รถคันนี้
ราคาไม่ถึงแสนนะเด็ก
มันไม่ถึงแสนไง
เออเบ็ดเสร็จแล้วราคาเงินสดไม่ถึงแสนแล้วจะดาวไปทำไมล่ะ
เออ
บิ๊กไบค์คลาสสามร้อย
จ๊ะ
เริ่มต้นนะ
ราคาอ่าไม่ถึงไม่ถึงแสนเดี๋ยวนี้ได้ขับบิ๊กไบค์นะไม่ถึงแสน
ใช่ สามร้อยซีซีก็เพียงพอกับการใช้งานในเมืองนะ
อ่า
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนเลยนะคันนี้จะเป็น Ninja สามร้อยนะปี สองพันสิบสี่ สีเทาเหลือง Special Edition นะ
อ่
อืม
ครับ
า
บาสดูเลขไมล์เลย
เลขไมล์คันนี้อยู่ สองหมื่นสี่พัน นะครับประมาณสองหมื่นสี่พัน
โห
อ่า ก็ของแต่งคร่าวๆที่เห็นนะครับก็จะมีชิวหน้า
อืม
อ่ามีการหม้อน้ำมาให้แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นกันล้ม
ครับ
นะครับ
แล้วก็ ด้านหลังนี่มีท้ายสั้นแล้วนะเป็นท้ายสั้นของโมโตรันนะครับ
อืม
ยางได้ยางเป็นของเพียรี่นะครับแล้วก็ท่อเดิมแต่ผ่ามาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ๋อ
เสียงก็ไม่ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
เออ
บึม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 นิดหน่อยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เออ
ไม่รบกวนใคร
แล้วคันนี้
เอาคันนี้เหรอ
เอาคันนี้เลยดิ
ผมขอไล่ช่วงข้างหน้าแล้วกันนะ คันนี้เป็นนินอ่า Kawasaki
คาวาซากิ
คาวาซากิ Z สามร้อย มีชิวหน้าแต่งมาแล้วครับ แล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวก็แต่งมาให้แล้ว
อืม
อืม
คันนี้มีกันล้มมาแล้วครับ เอ้ยอยู่นี่
เลยเหรอเลยเหรอ
เลยเลย
เลยเลยโถ
นึกว่าอันนี้
อ่ะ
มีกันล้มมาแล้วอ่าน่าจะของ แม็กเทค
อ่า
ครับ
ก็ยาง ยางนี่เป็นของอะไรนะ
ไอ อาร์ ซี
ไอ อาร์ ซีแล้วก็มีท่อ
ใช่
อ่า
ท่อของไดโวโลนะครับอันนี้เป็นท่อแต่ง
ไดโวโล อ่า
อืม
ลืมพูดไปนะว่า Z สามร้อยคันนี้เป็นสีเขียวปี สองพันสิบห้า นะครับ
ไม่เจ็ดพัน
อืม
ไม่เจ็ดพันไอ้เบส
เอา
เจ็ดพัน
เปิดดูไม้เลย
ดูเอาดู
เออ ไม่เจ็ดพันเอง
เอาให้เห็นเลยเจ็ดพันโอ้โหไม่ถือว่า
เจ็ดพัน
เออ
วิ่งน้อยมากรถปี สองพันสิบห้า นะฮะ
ได้
ลองมาฟังเสียงกันเลยว่า
นะครับ
เอาคันไหนก่อนนะ
ลอง
แล้วแต่เอาคันนู้นก่อนก็ได้
ผมขออนุญาตเป็นคนบิดกุญแจนะครับผม
ฟังท่อแต่งหน่อย เฮ้ยนุ่มว่ะ
เฮ้ย
นุ่ม
น่ารักน่ารัก
ใช่
แจ๋ว
เสียงดีเสียงดีเลย
ถามหา Z สามร้อยอ่ะ
อ่า
ถามว่าสภาพอย่างเงี้ยปีอย่างเงี้ย
อืม
แม่งนานๆจะหลุดมาทีนะ
หาไปเถอะ ใช่หาไปเถอะ
เออ
เลื่อนจนนิ้วถลอกก็หาไม่ได้เอาเลยจำมันมาอยู่ที่ร้านเราแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ้ลนะครับไอ้บอสเอาหูแนบดิ หูแนบหน่อย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หูชากันพอดี
โอ้ยไม่ดังเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ดังเลยไม่ดังเลย
แต่แต่จ่าก็ไม่เรียกอะอ่ะ
เออ
จ่าก็ไม่เรียกแน่นอน
เออ แล้วก็ลืมบอกไปเมื่อกี้ ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะสำหรับ Z สามร้อยอันนี้นะ
อ๋อ
สวยเลยแบบเป็นไฟสีสีเออว่ะสวยดี
อ่า
มาเดี๋ยวเรามาฟังคันนินจาสามร้อยกันดูบ้างสำหรับท่อเดิมผ่า
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาทำไมเสียงพอกันเลยวะ
ใกล้เคียง
พอ ใกล้เลย สรุปมันก็ไม่ดังนะไม่ดังทั้งคู่นะ
เออไม่ดังมาก เผลอๆท่อผ่าก็ยังดังอีก
อะไรวะ
เออว่ะ
เออใช้ได้
แต่ได้ ขับไปไหนสองคันนี้ก็ไม่ต้องกลัวตำรวจจะจับเรื่องความดังท่อแล้วนะครับ
ใช่ อ่า
อันนี้มั่วนะไม่รู้เหมือนกันนะเพราะยังไม่เคยวัด
เสียงน่ารักเสียงท่อน่ารักดี
ใช่ครับแต่ก็สบายหูต่อคนรอบข้างแล้วกันเอางี้ดีกว่า
ใช่
โอเค
ก็ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเอาหรือเปล่าที่ที่ที่มาเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคุยกับเขาหลังไมค์
เออ เฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอาอย่างเงี้ย
มีอะไรวะเนี่ย
นี่เรา
คุยกันสองคนเหรอ
เออตั้งรายกลุ่มเลย
อ๋อ
อ่าโอเค
ห้าห้าร้อยทำอะไรได้บ้าง
ดึงกู ไอ้เหี้ยนี่หมายถึงอะไรเนี่ย หมายถึงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ ก็เดี๋ยว วันนี้เรา แนะนำกันมาพอสมควรแล้ว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวย้ำนิดนึง
นะครับ
บิ๊กไบค์ราอ่าบิ๊กไบค์ราคาไม่ถึงแสนมีอยู่จริง
ไม่ถึงแสนใช่ครับสำหรับ
อ่า
มีอยู่จริงมีอยู่จริง
Z สามร้อยอะคาวาเอ้ยกับอะไรนะนินจาสามร้อย
แนะนำอีกทีหนึ่งว่าคันนี้ปีเท่าไหร่คันนี้ปีเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่
อ่า
โอเคคันนี้นะเป็น
อ่า
Kawasaki Ninja สามร้อยปีสองพันสิบสี่นะครับ
อ่า
ส่วนคันนี้เป็น Kawasaki Z สามร้อย สีเขียวปี สองพันสิบห้า
อ่า
โอเค
โอเคแล้วติดต่อได้ที่ไหนบ้างถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาสนใจ
อ่า
หากท่านใดสนใจนะรถรถบิ๊กไบค์ทั้งสองคันนี้นะ Z สามร้อยและ Ninja สามร้อยทั้งสองคันนี้สามารถดูราคาได้ที่เพจ จี พี Bike ในนั้นจะเป็นราคาอัปเดตตลอดเวลานะครับ
ร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ แยกมังควัตจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านเอื้ออาทรมังควัต
โอเค
ถ้าเปิด จี พี เอส search คำว่าจีพี Bike
จีพี Bike
อ่าหรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก สอง สอง หก สี่ นะครับ
โอเคฝากติดตามคลิปหน้าด้วยผมจะทำรีวิวท่านั่งของทั้งสองคันนี้นะครับรอติดตามคลิปหน้าได้เลย
เดี๋ยวอยาก ถ้าถึงกี่กี่วิวดีอยากให้เปิดวาร์ปน้องคนนั้นหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
อยากเปิดวาร์ปอ่ะ
อยากเปิดวาร์ปเหรอ
อยากเปิดวาร์ปอ่ะเอากี่วิวกี่อะไรดีอ่ะ
กูก็อยากเปิดวาร์ปเหมือนกัน
โอเคก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม
โอเค
โอเคสวัสดีคร
วันนี้สวัสดี
ไปเลยครั
บ
ครับ
ับ